เฮ้ย อีสวัสดบอกว่าเธอเป็นลูกเจ้าของโรงงาน มึงรวยดีว่า แบ่งเงินให้กูใช้หน่อยดิ เฮ้ย อยู่บ้านเดียวกันน่ะเงินก็แบ่งกันใช้ ขอตังค์กูหน่อย มึงมีอยู่เท่าไหร่นะกูดูหน่อยได้ เฮ้ย อะไรมึงนักหนาเนี่ยกูขอเงินใช้แค่นี้เองอยู่บ้านเดียวกันมันต้องแบ่งกันใช้ ขอดูหน่อย เอ้ย อะไรของมึงเนี่ย
พ่อ ทำอะไรคุณสี่อ่ะ
กูไม่ได้ทำอะไร ก็มึงมีเมียรวยมึงก็ให้เมียมึงแบ่งเงินให้กูใช้แค่นี้เอง
จะไปไหนก็ไปไป อย่ามายุ่งกับคุณสี่
อะไรของมึงเนี่ย รวยแล้วขี้งกดีว่า ก็ขอแค่นี้โวยวายไปได้
คุณสี่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับพ่อผมทำอะไรคุณหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เมื่อกี้นี้ พ่อผมคงทำให้คุณตกใจมากใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ยังไงผมขอโทษแทนเขาด้วยนะ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อก่อนพ่อผมก็ไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกครับ แต่ตั้งแต่บ้านผมเป็นหนี้เขาก็ เปลี่ยนไปครับ
บ้านคุณเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่เหรอคะ
20 ล้านนะครับ
20 ล้านเลยเหรอคะ
อ๋อแล้วก็ มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมยังไม่ได้บอกคุณ เรื่องที่ ว่าทำไมผมถึงต้องไปทำงานกับคุณพันพิษนะครับ คือ คุณพันพิษเขา จ้างให้ผมทำยังไงก็ได้ให้คุณสุรสิทธิ์ไม่มาเจอกับคุณอีกครับ แล้วที่ผมต้องยอมทำตามแผนของเขา ก็เพราะว่า เขาเอาเงินไปใช้หนี้แทนผมอะครับ ทั้งที่ผมไม่ได้ขอเลย แล้วเขาก็ ยึดเอาโฉนด ที่ดินของบ้านผมไปอะครับ ส่วนที่ตอนนี้ผม ยอมทำงานให้กับเขาเพราะว่า ผมจะได้เข้าออกบริษัทแล้วก็บ้านของเขาได้ เผื่อว่าเขาคิดจะทำอะไรกับคุณเนี่ย ผมจะได้ไปช่วยคุณได้ทัน
ขอบคุณนะคะ เนี่ยแหละนะคะ พวกคนรวย มีเงินก็ไปใช้ชีวิต ส่วนคนจนก็ใช้ทั้งชีวิต เพื่อแก้ปัญหาเพราะไม่มีเงิน
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป แต่บางที